ติดอะไรวะ เฮ้ยมีชั้นล่างด้วยครับ มีกระสุนอยู่ตรงนี้ อันนี้เหมือนกับ โอ้โห มาปะวะเฮียแล้วผมจะซ่อนไหนได้วะ เฮ้ยมาปะวะ เหมือนมันจะมานะ ต้องใช้ไขควง ผมอยากได้ปืนมากตอนนี้ นี่น่าจะเป็น เออมันเขียนว่าระเบิด มันคือระเบิดครับ ซ่อนได้นะเว้ย